สวัสดีครับ วันนี้พามาดู L5018 SP ครับผม คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ ราคาเพียง 597,000 บาทนะครับ 597,000 บาท ได้รถไปใช้สวยๆเลยนะครับ คันนี้ทำงาน 900 ชั่วโมงนะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านหน้าเต็มๆครับ ด้านหน้าเต็มๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังเต็มนะครับ รถจดทะเบียนปี 64 นะครับคันนี้ ผานพวนเป็นผาน 246F ให้พิพัฒน์นะครับ ตัวนี้ไถดีนะครับ ลูกปืนไม่แตกบ่อยนะครับ ตัวพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังสีเดิมครับผม มาร์กเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ครับ ช่วงน็อตเดิมๆนะครับ ตัวลากนะครับ PTO ปั่นมานิดเดียวนะครับ รถยังเป็นปีสูงๆนะครับ ปีใหม่ๆ กล่องเครื่องมือนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ มีที่ชาร์จแบต วางแก้วน้ำนะครับ ที่จับมีสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ครบมือนะครับ สีห้องโดยสารสวยนะครับ สวยเดิม นะครับถลอกนิดหน่อยนะครับ หลังคาเดิม มาร์คคอทอยเสียเดิมนะครับ ใช้งานมานิดเดียวนะครับ สภาพคานล่างก็ยังสวยๆอยู่นะครับผม อันนี้คือสีเดิมจากศูนย์เลยนะครับ มีกาดหน้านะครับ ตัว SP ก็มีโครเมียมนะครับ ติดด้านข้างๆนะครับผม หล่อเหลาเอาการนะครับ สายแป๊บก็ยังสวยๆอยู่นะครับ สายแป๊บไฮดรอลิกนะครับ มาร์กเดิมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สภาพ 95% นะครับคันนี้ มีโรตารี่ด้วยนะครับ ราคา 597,000 บาทครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องดูครับผม นี่นะครับ L5018 SP นะครับ อันนี้คลัตช์นิ่มๆเลยนะครับผมรุ่นใหม่นะครับ ระบบไฟปกตินะครับ ระบบไฟส่องสว่างนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ การขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ ผานหลัง เต็มใบนะครับ แล้วก็มีโรตารี่ด้วยนะครับผม ท่านใดสนใจรีบๆเลยนะครับ ได้เป็น 50 SP นะครับ ราคา 597,000 บาทนะครับ รถรุ่นนี้ก็ยังมีขายในโชว์รูมนะครับผม ประหยัดไปหลายแสนนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ ดูไม่ยากเลยนะครับผม ท่านใดมองหา L50 อยู่นะครับ อยากได้เป็นรุ่น SP นะครับ มาดูได้เลยนะครับ ที่ร้านสมคิดการค้านะครับผม 597,000โทร 098-105-3971 นะครับ พาไปชมโรตารี่นะครับผม นี่นะครับโรตารี่ RX 183F นะครับ ตาช้างนะครับ ใบโรตารี่เต็มๆนะครับ สวยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ฝาโรตารี่ด้านหลัง แทบไม่มีรอยนะครับการปั่นตมมาก็ธรรมดานะครับ นี่ครับ มีถลอกแค่ตรงนี้นะครับ ธรรมดานะครับ สวยๆนะครับ 597,000 บาทนะครับ 597,000 บาท ดูช้าๆนะครับ ใบโรตารี่เต็มๆนะครับ